สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีตัว mini PC นะครับจากทาง ZBOX นะครับ ZBOX Nano จากทาง Zotac นั่นเอง ตัวนี้จากทาง Deva Natural นะครับเป็นคนนำเข้านะครับแล้วก็ส่งมาให้เราทำการ Preview Unbox ให้ดูกันนะครับโดยตัวนี้ครับชื่อว่า Zotac ZBOX ก็เจ้าตัว mini PC ครับแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าเป็นกล่องเล็กๆ เหมือนพวก Steam Box อะเคยเห็นไหม Android Box อะไรเงี้ยที่ไว้เสียบดูหนังอะไรทั่วไป ตัวนี้คล้ายกันแต่ว่ามันไม่ใช่ มันสามารถ DIY ใส่ Hard Disk SSD ใส่ RAM นะครับต่างๆ ได้ในตัวกล่อง แล้วก็หน้าตาเนี่ยดูดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะพร้อมกับความเงียบนะครับที่เขาชูโรงไว้ว่าเงียบจริงๆ แล้วก็กินไฟเพียงแค่ 40 วัตต์ 40 วัตต์จริงๆนะครับเอามาใช้งานแทนที่พวกโน้ตไม่ใช่โน้ตบุ๊ก PC ขนาดใหญ่นะครับที่ติดตั้งตามจออะไรอย่างเงี้ยทาง Deva นะครับเขาได้บอกมาว่าสามารถใช้ร่วมกับระบบ Cloud Solution ของเขาได้ด้วยนะครับเอาไปตั้งในห้องรับแขกกันเนาะหรือว่าในสำนักงานที่มีเครื่องตู้ใหญ่ๆนะเอาไปใช้แทนที่ได้ประหยัดพื้นที่นั่นเองนะครับในเรื่องของสเปค เอ๊ะ เราจะไม่ unbox กันก่อนเหรอ สเปค เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะกล่องครับ ก็จะมีในรูปของตัวสินค้าอยู่นะฮะ ด้านบนก็เป็นในซีรีส์ของเขานะครับ รองรับ Ultra 4K ด้วย ด้านล่างครับ มี Dual LAN นะครับ เป็นสเปคของเขานะครับ แล้วก็มีตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็ฐานเมาส์แปลงให้เชื่อมต่อกับหลังจอได้ get ไหมทีวีข้างหลังมันจะมีรูอยู่ 4 รูสำหรับยึดกับกำแพง ถ้าเราไม่ได้ยึดกับกำแพง เราก็เอาตัวเนี้ยไปยึดติดกับหลังจอได้นะครับ มันเป็นการแปลงที่น่ารักมากประหยัดพื้นที่ด้วย แล้วก็รองรับฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 นะครับ หรือว่า SSD ก็ได้นะครับ ตัวนี้เขาจะให้ตัว SSD ของทาง Deva มาด้วยนะครับ เอามาเพื่อทำการเปิดอะไรอย่างเงี้ยให้ดูกัน รองรับการเชื่อมต่อแบบ 3 จอ ตรงนี้ก็คล้ายๆกัน จะบอกเหมือนฝั่งนี้แหละ แต่ว่าเป็นตัวอักษร ด้านข้างฝั่งนี้ครับเขาจะมีในเรื่องของการเอาแผ่นเขาเรียก plate อะมาให้ดูนะครับ การเชื่อมต่อหลังจอเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็จะบอกว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็เปิดดูอีกทีนึง ตัวนี้เป็น Intel Quad Core Processor นะครับ N3150 นะครับ 1.6 จิกแล้วก็บูตได้ถึง 2.08 เลยทีเดียวนะครับ เป็น Intel HD Graphics แล้วก็รองรับ DDR3L นะครับ ใส่ได้ 2 สล็อต รองรับ SSD แล้วก็ Hard Disk นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน Dual LAN รองรับมี card reader ด้วยนะครับ โอเค On Board Audio ประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้ดูภายในกันดีกว่าว่าเขามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง นี่ฮะ เปิดออกมาก็จะเจอตัวกล่องเลยนะครับ ปึ๊บออกมาให้ดูก่อน คือตัวนี้เราทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ติดตั้ง SSD แล้วก็ RAM เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งภายใน แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเนาะมาเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ครับแผ่นเพจสำหรับติดหลังจอ แผ่น driver คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดเลย นี่ มากลับหัว นี่ สายไฟนะครับ สาย AC แล้วก็อะแดปเตอร์ นี่เอาออกมาเพราะต้องใช้อะแดปเตอร์ เพื่อเสียบเข้าตัวกล่อง หัวสำหรับการใช้งานต่างประเทศนะ อันนี้ ให้มา แล้วก็ เสาสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อันนี้เราเก็บไว้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ <laughs> เดี๋ยวเราต่อแลน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันต่อครับ มาถึงตัวกล่องครับ เขาบอกว่าชูโรงมาเป็นสไตล์ modern นะครับ แน่นอนว่ามันดูเป็นรวงผึ้ง แล้วก็ดูเท่ไม่เบาเลยทีเดียว ไม่เบาด้วยนะ หนัก แต่ว่าในขนาดของเขาเนี่ยน้ำหนักกำลังพอดีนะครับ รู้สึกว่าจะมีช่องระบายความร้อนอากาศเนี่ยระบายอากาศเนี่ยทุกช่องเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีพัดลมนะ เขาบอกเป็น silent ก็คือเงียบ เน้นเงียบนะฮะ ไม่มีพัดลมแล้วก็ การระบายความร้อนของเขาค่อนข้างจะระบายได้อยู่แล้วนะครับ หมดห่วง ด้านบนมีโลโก้ Zotac อยู่ ด้านข้างก็เป็นรวงผึ้งหมดเลย ด้านใต้ก็จะมี ที่ติดฐานนะครับสำหรับหลังจอแล้วก็เปิดได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งมาดูช่องด้านหน้าก่อน ด้านหน้าครับมีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นี่ ไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ ช่องของ card reader ช่องเชื่อมต่อไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ USB 3.0 Type C นะครับ แล้วก็ 3.0 เป็น Type A ปกติ มาดูด้านหลังครับ ตรงนี้สำหรับเชื่อมต่อเสาสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ มี Dual LAN ครับ 2 ช่องตรงนี้ USB 2.0 อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มี 3.0 ตรงนี้ HDMI ตรงนี้ ตรงนี้เป็น Display Port นะครับ แล้วตรงนี้ สำหรับเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับ สุดท้ายตรงนี้ครับ การต่อออกจอจะใช้ในรูปแบบ VGA นะครับ แต่ เขาบอกต่อ 3 จอใช่ไหม ตัว 3 จอของเขาก็คือจะมี VGA DisplayPort แล้วก็ HDMI ครับ เชื่อมต่อได้ 3 จอนั่นเอง ทีนี้ครับมาดูด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะเป็นจุกยาง 4 จุกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้ยกสูงของเขา เนาะ ยกสูงให้มันระบายความร้อน แล้วก็มีน็อต มันจะเป็นน็อตในตัว สามารถบิดหมุนได้ นี่ออกมา ในส่วนของด้านใต้ของเขาครับนี่ แหมจะเล่นมุกซะหน่อย มันดันยกมาไม่หมด ด้านใต้ก็จะมีบอกเรื่องของสเปคอีกนิดหน่อยเนาะ ในเรื่องของ mini PC ต่างๆ กินไฟเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกไว้แค่ 40 วัตต์นะครับ ตัว input DC 19 โวลต์นะครับ 2.1 แอมป์ ประมาณนี้ นี่ครับ ตัว Dahua SSD นะครับ Dahua ทำ SSD ด้วยนะฮะแล้วก็เอามาใส่ตัวนี้เลย ตัวนี้ครับ แรม มี 2 สล็อตนะ ตัวนี้ให้มาตัวเดียว เขาให้มาเราทำการทดสอบในตัวเดียว ตัวนี้จะเป็นส่วนของ Wi-Fi นั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนิดนึงในเรื่องของ ตัวโปรแกรมของเขาเวลาลง Windows แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ มีสเปคอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้ง นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายอะไรให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปในช่วงท้ายกันครับ มาถึงตัว เครื่องนะครับ เพราะว่าอันนี้ทาง Dahua เนี่ยมีการลงโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราจะให้ดูในส่วนของนี่ฮะ Intel Celeron นะครับ N3150 นะครับ อันนี้เป็น codename เขา ก็จริงๆไม่ได้มีอะไรมากในเรื่องของสเปคเราก็บอกไปหมดแล้วเนาะเมนบอร์ดเป็นของ Zotac เองนะครับ อันนี้เขาทำมาไว้ Memory 8 GB เนาะ ใส่ไปตัวเดียว ทีนี้มาดู ตัว GPU กันนะครับ GPU เนี่ย จะเป็นของ ตัว on board เลย นะครับ ก็ เดิมๆอะนะมันเหมือนการ์ดจอ on board อะเนาะ วันนี้ GPU clock อยู่ที่ 640 นะครับ Memory 800 MHz ก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้ครับที่เขาบอกไว้ก็คือ มันนอกจากทำงานแล้วยังเล่นเกมได้ แต่ว่าเป็นเกมที่แบบ โอเค ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะฮะ ตัวนี้ครับแน่นอนว่า Stardew หลายคนเล่นนะ หลายคนก็เล่น แต่ผมอะไม่ได้เล่น <laughs> ผมเล่นไม่เป็น ก็เลยลองเข้ามาดูนิดหน่อยเนาะ ถามว่าอันเนี้ยคือเข้ามาแค่นิดหน่อยอย่างเงี้ย มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะ บอกเลยว่าโอเคเกมแบบนี้เล่นได้ คืออีกอย่างคือความละเอียดมันไม่ได้แบบ มีสูงเวอร์เวอร์วังอะไรมากมายนะฮะ มันเป็นเกมแบบ ภาพน่ารักน่ารักอะนะ ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะ สบายๆเลยนะครับ เกมที่เขาชูโรงไว้ เบื่อแบบสาวๆ อยากได้เครื่องเล็กๆนะครับ ไว้ทั้งนั่งเล่นเน็ต หรือว่าเล่นเกมเบาๆ ก็นี่ได้เลย เกมสำหรับสาวๆเลยนี่ ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งเกมที่เขาลงไว้ให้นะครับ เพื่อให้เราได้ทดลองเล่นก็คือเกม Don't Starve นะครับ เป็นตัว ที่ต้องบอกอีกตัวหนึ่งว่าเล่นไม่เป็น แต่ว่าจะลองเข้ามาให้ดูนะครับ ว่ามันเวลาเล่นแล้วมันเป็นยังไงนะ เข้ายังไงล่ะ อ๋อเมื่อกี้มีอยู่ อันนี้ต้องบอกว่าอาจจะเข้ามั่วนิดนึงนะ มันเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นเลย นะ แต่ลองเข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งดูแล้วกันเนาะนิดหน่อย นี่เป็นอีกหนึ่งเกมครับ ที่ต้องบอกว่า โอเคกราฟิกไม่ได้สูงนะครับ เล่นตัวกล่องของมันเองอะ ตัวบล็อกอะเล่นได้นะครับ ก็ไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงนะ คือเราเล่นไม่เป็นนะ ไม่รู้มันจะเริ่มแบบอะไรจากไหนยังไง นะครับ คล้ายๆกันครับแนวภาพหรือว่าแนวตัวเกมเนี่ยมันจะคล้ายกับ Stardew นั่นก็คือภาพที่ไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรมากนะครับ เน้นเหมือนแบบพวก เหมือน 8 บิตเนาะไอ้เมื่อกี้8 บิต แต่ว่าอันเนี้ยคือดูแบบมี3มิติ 3D นิดนึงนะครับ ดูแบบเป็นลายการ์ตูน ซึ่ง ก็ไม่มีอาการ lag หรืออะไรเลยนะ ก็เล่นแบบลื่นไปของมันนะครับ ก็ถือว่าเล่นสบายๆอยู่ ซึ่งเกมมันเล่นยังไงผมไม่รู้เนี่ย เอามาวิ่งเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเบื้องต้นว่า เฮ้ย เกมมันเล่นได้นะ ทีนี้ฮะเราเข้ามาในส่วนของ Dahua Cloud นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ กล่องแค่นี้เนี่ย แต่สามารถใช้ระบบของทาง Dahua Cloud ได้ด้วยนะ อันนี้เขาจะบอกว่าทดลองการใช้งานนะครับ ซึ่งเราก็เข้ามาดูสามารถ มาเล่นได้เลยแหละ จริงๆ มาเปิดใช้งานเล่นได้เลยนะครับ อย่างนี้ทั้ง AutoCAD นะฮะ มี 3D ต่างๆนะครับ เรามาใช้งานของเครื่องเขาได้เลยนะครับ ในระบบ Cloud ของทาง Dahua นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ทาง Dahua เขาทำขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ อยากทำงานเพียงแค่ เขาเรียกว่าใช้งานทั่วไปนะครับ และอยากต้องการใช้โปรแกรมไฟล์ใหญ่ๆ งานใหญ่ๆนะฮะก็สามารถผ่าน Dahua Cloud ได้นั่นเอง โอเค อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะเล็กๆ น้อยๆสำหรับ ส่วนของโปรแกรมไม่ใช่โปรแกรมสิ การใช้งานของเครื่องตัว C-Box ตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปช่วงท้ายกันครับ ก็ ต้องบอกว่ามันเป็นกล่องอีกหนึ่งตัวนะที่เน้นการใช้งานทั่วไป พิมพ์งาน เล่นเน็ตนะครับ หรือว่าใครที่อยากทำงานแบบว่า workstation เลย โดยที่ใช้ไอ้เจ้าเครื่องนี้ ก็ ผ่าน Dahua Cloud ครับ แน่นอนว่าเราต้องซื้อผ่าน Dahua ก็ อาจจะมีค่าเช่าหรือว่าเข้าไปทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองติดต่อคุยกับทาง Dahua อีกทีนะฮะ โอเคครับสำหรับตัว Zotac C-Box Nano ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะที่ทาง Dahua Natural นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะนำเข้ามาขายกันแล้วล่ะครับ ก็ ใครที่ ไลฟ์สไตล์นะไลฟ์สไตล์การใช้แบบไม่ได้หนักหน่วง ใช้แบบทั่วไป แล้วก็ทำงานผ่านระบบคลาวด์ได้นะครับ อันนี้น่าสนใจก็ลองไปลองเล่นได้นะครับที่ Dahua นะครับเขาน่าจะมีให้เป็นเครื่อง demo ให้ลองเล่นดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete TV ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากด้วยครับ เว็บไซต์ของเราครับ www.complete-tv.com นะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยครับ facebook.com/completeproduction นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ รอบที่ 2 แล้ว สวัสดีครับ